ไปเล่นสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะกันบ้างนะครับมั่นใจมาตรการความปลอดภัยและการให้บริการทำให้ประชาชนนั้นมาใช้บริการรถไฟมากขึ้นเนื่องจากสะดวกสบายลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางครับ หลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเพิ่มมาตรการให้บริการผู้โดยสารในความปลอดภัยและการขนส่งสินค้าเพื่อรองรับการใช้บริการของประชาชนที่หันมาใช้การเดินทางโดยรถไฟเพิ่มมากขึ้นลดค่าใช้จ่ายนะครับในการใช้รถยนต์หรือว่ารถสาธารณะที่มีการปรับราคาสูงขึ้นเนื่องจากราคาน้ำมันแพงโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับมีโครงการสร้างทางคู่ตั้งแต่จังหวัดนครปฐมถึงจังหวัดชุมพรก็คาดว่าจะเปิดให้บริการในปีนี้นะครับปีปีหน้านะครับปีหกเจ็ด
ปีหน้าอืม
หากโครงการนี้แล้วเสร็จจะช่วยให้การย่นระยะเวลานะครับในการเดินทางใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวไม่ต้องเสียเวลารถมันส่วนเลยครับน้องยิงออม
ค่ะ
ทางอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการเดินทางของประชาชนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ก็ใช้ได้กันใช่ไหม
ใช่นะคะโดยนายสุชาติพรหมทองนายสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีก็บอกว่าที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีค่ะมีคนมาใช้บริการเพิ่มจากเดิมค่ะแม้ว่าจะไม่มีบริการรถไฟฟรีแต่ว่าผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็สามารถจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้แล้วก็ระบบขนส่งสินค้าของรถไฟเนี่ยก็มีคนไปใช้เพิ่มเช่นเดียวกันค่ะโดยมีขบวนรถส่งสินค้าโดยเฉพาะเพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้บริการทั้งนี้นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ยังได้ทำประกันอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางให้กับผู้ใช้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกด้วยค่ะเพียงแค่เรานำบัตรประชาชนไปแสดงก่อนซื้อตั๋วรถไฟเพียงเท่านี้ค่ะก็ได้รับความคุ้มครองแล้วก็สร้างความมั่นใจกับผู้ใช้บริการการเดี๋ยวเราฟังเสียงสัมภาษณ์กันแล้วค่ะ
คือตอนนี้นะครับผู้ใช้บริการของการรถไฟ จะจากสถิติก็จะเพิ่มขึ้น อาจจะเพราะว่าช่วงนี้อัตราค่าน้ำมันค่อนข้างจะสูง ประชาชนก็นิยมหันมาใช้บริการรถไฟมากขึ้นเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางคือรถไฟฟรีตอนนี้ยกเลิกแล้วนะครับแต่ว่ารถไฟยัง ยังมีการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่รัฐบาลออกให้สำหรับผู้มีรายได้น้อย โดยใช้บริการของการรถไฟเดือนหนึ่งใช้ได้ห้าร้อยบาทก็คนใช้เยอะครับจะใช้บัตรแล้วก็ใช้วิธีใช้บัตรก็ตะแกนเข้าไปในเครื่องและก็เจ้าหน้าที่ก็จะออกตั๋วให้ ไม่ต้องชำระค่าบริการใดๆครับการขนส่งถ้าเป็นการขนส่งสินค้าก็ จะเริ่ม มากขึ้นเพราะว่ารถไฟเนี่ยมันใช้บริการส่งแบบ ค่อนข้างถ้าถามว่ารวดเร็วไหมก็น่ารวดเร็วนะครับเพราะว่าถ้าเราไปส่งจากสถานีกรุงเทพเย็น เช้าก็ถึงปลายทางเลยให้ผู้โดยสารมั่นใจว่าตอนนี้รถไฟทำประกันชีวิตให้กับผู้โดยสารทุกคนที่เดินทางกับการรถไฟถ้าอาจเกิดอุบัติเหตุขณะเดินทางการรถไฟไม่ได้เก็บเงินส่วนนี้เพิ่มรถไฟจะรับภาระเองโดยค่าโดยสารผู้โดยสารก็ใช้ในอัตราปกติที่เคยใช้อยู่เพราะรถไฟไม่ได้ขึ้นราคาไม่ได้ปรับราคาเลยยังใช้ราคาเดิม
ครับอ่ะก็ตอนนี้นะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยทางด้านกระทรวงการคลังก็ประกาศว่าเรายังไม่ได้ประกาศพ้นผู้ที่ได้รับสิทธิ์
อ่า
ที่ลงทะเบียนรอบไม่ที่ผ่านมาปีที่แล้วใช่ไหมครับหลวงยิงอม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเลื่อนจริงๆเนี่ยจะประกาศกันมกราใช่ไหมนี่ก็เลื่อนไปก่อนแต่ว่าคนที่ถือบัตรเก่านี่ยังใช้ได้ปกติอยู่นะไปใช้รถไฟยังใช้ได้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ อืม